ใครที่กำลังมองหาร้านขาย ID LINE Rangers สวยๆนะครับซื้อไปพร้อมปั้นเล่นได้เลยนะครับขอแนะนำนะครับร้าน Sato Shop นะครับจะมี ID ไก่ป้ายเหลืองนะครับที่มีตัวละครสวยๆนะครับพร้อมปั้นเล่นไปได้เลยนะครับเยอะแยะไปหมดเลยสามารถมาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับแล้วก็จะมี ID ป้ายเหลืองโคตรสวยนะครับที่มีตัวละครสวยๆอ่ะป้ายเหลืองที่มีตัวแจ่มๆที่หลายคนหากันนะฮะนี่ครับมีตัวนี้คู่กับตัวนี้ตัวนี้คู่กับตัวนี้เยอะไปหมดเลยนะครับแล้วก็จะมี ID ป้ายเหลืองพร้อมเล่นนะครับที่ซื้อไปเนี่ยพร้อมเล่นเลยนะครับนี่ฮะซื้อไปพร้อมเล่นได้เลย บอกได้เลยว่าแบบซื้อไปพร้อมเล่นมีทั้งกบมีทั้งเกียร์นะครับ พร้อมเล่นได้เลยนะครับใครที่สนใจก็สามารถทักแฟนเพจ Sato Shop ไปได้เลยนะครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวอายโยโมโตะนะฮะ <laughs> ยามาโตะนะฮะเรียก นะครับจะเป็นชูรสไปซะแล้วนะครับก็ชูรสจริงๆนะฮะเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงตัวละครยามาโตะกันนะครับว่าจากที่ผมเนี่ยปั้นขึ้น9ดาว max มานะครับแล้วก็หลายๆ ID เลยนะครับที่ผมเนี่ยเปิดได้ยามาโตะแม้กระทั่ง ID หลัก ID รองนะครับ ID เยอะแยะไปหมดที่เปิดได้นะครับไทจิออกน้อยมากยามาโตะออกเยอะไปหมด <laughs> ก็จะมา พูดให้ทุกคนฟังในคลิปนี้นะครับเกี่ยวกับยามาโตะเนี่ย เก่งหรือเปล่านะครับน่าเปิดหาไหม เก่งหรือกากนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันนะครับเพราะว่ามีคนถามมาในไลฟ์เยอะมากเลยว่าเปิดหาดีไหมต้องมีไหมยามาโตะ ต้องเปิดหรือเปล่านะครับก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะผมต้องขอพูดเลยนะครับว่าถ้าใครชื่นชอบตัวยามาโตะนะฮะหรือว่าเฮ้ยถ้าเป็นคนที่เล่นแล้วรู้สึกว่าดีกับทีมคุณนะฮะซึ่งอาจจะไม่ถูกใจในคลิปนี้นะครับที่ผมทำเนาะก็อาจจะปิดคลิปไปได้นะเพราะว่าคลิปนี้ผมแบบอยากจะบ่นนะครับกับยามาโตะหน่อยนะฮะเรียกได้ว่าบ่นเลยดีกว่านะครับแต่ก็เขาก็มีข้อดีเหมือนกันเดี๋ยวเราค่อยพูดกันในเรื่องนั้นนะฮะก็สำหรับตัวยามาโตะนะครับผมก็ตัดสินใจปั้น9ดาว max นะครับเนื่องด้วยที่ ID เนี่ยผมมีปืนคริสต์มาสนะฮะ มีปืนคริสต์มาสเป็นเกียร์โดนแน่นอนนะฮะโจมตีกายปล่อยตัวไวนะครับซึ่งเป็นรอบของคริสต์มาสนะฮะเกียร์ชิ้นนี้ ก็เลยอยากจะปั้นเล่นคู่กันนะฮะซึ่งผลออกมาได้เนี่ย ไม่ได้ดีนะครับผมใช้คำว่าแบบ ผมตั้งไว้ประมาณเนี่ยแต่ผมได้ประมาณเนี่ยซึ่งมันไม่ดีตามที่ผมตั้งเป้าไว้นะฮะก็ อยากจะมาพูดให้ฟังนะครับสำหรับตัวยามาโตะนะฮะตัวละครยามาโตะเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันมีความเปราะค่อนข้างมากนะฮะแล้วผมก็รอลุ้นเนี่ยให้เกม buff นะฮะซึ่งตอนนี้เข้ากลางเดือนแล้วนะครับจะปลายเดือนแล้วผมก็ยังไม่เห็นว่าเกมจะ buff ยามาโตะให้ถึกขึ้นหรือว่าหลบ skill ดีขึ้นนะครับหรือว่า damage รุนแรงขึ้นแต่อย่างใดก็ยังเห็นเหมือนเดิมนะครับ บวกกับ หมดเดือนไปผมไม่รู้ว่าจะโดน nerf ลงมาอีกไหมนะครับเพราะว่าในเดือนเขาเนี่ยมันจะมี buff ปล่อยตัวไวลดแรกนะครับซึ่งถ้าหมดเดือนไปมันอาจจะโดน nerf ให้มันแบบ อ่อนลงอ่ะเนาะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอีกหรือเปล่าเราก็ต้องไปรอข้ามเดือนว่าจะดีจริงหรือเปล่านะฮะสำหรับตัวยามาโตะว่าเอ้ยข้ามเดือนไปเนี่ยจะยังเล่นได้ไหมนะครับยามาโตะยังเก่งเหมือนตอนนี้หรือเปล่านะครับแต่ณตอนนี้ผมเฉยๆมากเลยตัวละครยามาโตะนะคือ เอาในมุมนี้ก่อนนะครับที่ถามผมว่าแบบตัวละครเนี่ย เก่งไหมสำหรับผมผมไม่เก่งนะ คือในมุมผมผมเล่นหลายดีเนาะแล้วผมเปิดได้เนี่ยผมรู้สึกว่าถามว่ามันช่วยได้ไหมช่วยได้ครับสิ่งที่ช่วยได้คือ buff วิ่ง ผมให้เลย buff วิ่งสิ่งที่ช่วยได้นะครับส่วนความสามารถ9ดาวเนี่ย5วินาทีเนี่ยถามว่าช่วยได้ไหมผมก็ทดสอบมันก็มี rate ติดของ ปกตินะครับไม่ได้ติดโกงแต่อย่างใดแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าตัวเนี่ยมันเฉพาะทางก็คือมันต้องขึ้น9ดาวนะครับใครได้มาอยากเล่น5วิต้องขึ้น9ดาวซึ่งมันจะมีทางด้านแร่ธาตุเพิ่มปล่อยตัวช้าขึ้นนะครับแล้ว เราก็ต้องมาสุ่มอีกว่าเราจะได้ความสามารถหยุด5วินาทีไหมอย่างเดือนเนี่ยผมโชคดีผมขึ้น Ranger 9ดาวไทจิยามาโตะได้5วิบ่อยแต่คนอื่นอาจจะขึ้นได้ฟื้นแร่ได้ ลัด attack อย่างเงี้ยนะครับเขาก็ต้องมาเสียตั๋ว reset skill นะครับเพื่อหาหยุด5วิแล้วตั๋ว reset skill เนี่ยมันถือว่าเป็นสิ่งที่มันล้ำค่านะ ถ้าแบบเราไม่ใช่สายเติมหรือเรามีน้อยเนี่ยผมมองว่า ในการเสียที่จะหาหยุด5วิกับตัวยามาโตะเนี่ยผมว่าไม่คุ้มนะครับเพราะว่าตัวละคร พื้นฐานเขาไม่ได้เก่งนะฮะที่ได้ก็คือจะเป็น buff นะฮะทางด้านเพิ่มความเร็วที่เร็วกับเพิ่มแม่นยำของทักษะแค่นั้นส่วนเรื่อง damage ของเขาเนี่ยผมเฉยมากนะฮะ ส่วนความสามารถ hyper นะ ไอที่ใบนะครับเมื่อออก ใบนะครับสถานะสายพลังนะฮะซึ่งผมมองว่าเฉยๆนะครับไปใบพวกไหวพริบดีกว่า damage แรงๆอย่างเงี้ยหรือว่าว่องไวเงี้ยจะดีกว่าเพราะว่าพลังส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเอา damage จากพลังอยู่แล้วเนาะ damage จากพลังไม่ค่อยแรงถ้าไปใบพวกสายไหวพริบอย่างเงี้ยนะครับมันจะดีกว่านะในมุมผมนะครับส่วนเรื่อง skill เนี่ยผมก็เฉยๆนะไอที่ damage ใบเนี่ยเพราะว่ามันก็เคยมีกับพวกรีซิโร่อย่างเอมิเลียพวกนั้นผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นนะฮะเดี๋ยว พอใบหมดอ่ะมันก็มี skill มามันก็คือไอความสามารถเนี่ยดีไหมดีนะครับแต่ผมเสียดายที่มันไปใบสายพลังซึ่งสายพลังเนี่ย damage skill ไม่แรงอยู่แล้วนะครับ ไปใบผู้ไหวพริบเนี่ยโยนอย่างล็อกโยนมาเงี้ยดีกว่านะครับอันนี้ก็เลยแบบเฉยมากนะฮะลองเล่นแล้วคือตอนแรกว้าวอยู่แต่พอแบบเล่นจริงปัญหาเราคือแบบ damage ไหวพริบเว้ยไม่ใช่แบบสายพลังนะสายพลังมันยืนแท้งของมันอยู่แล้วอ่ะเนาะไม่จำเป็นต้อง damage หนักอยู่แล้วนะครับก็ตรงนี้ผมเฉยเลยนะครับก็ประมาณนี้แหละก็คือความสามารถ hyper ก็เฉยๆนะครับส่วนหยุด5วินาทีมันเป็น combo ที่มันต้องเล่นหลายตัวนะครับเล่นตัวเดียวไม่ work อยู่แล้ว ID นี้ผมไม่ได้มีเยอะก็เลยไม่ได้หวือหวาอะไรนะครับ ประมาณนั้นนะสำหรับตัวยามาโตะนะครับส่วนสิ่งที่ผมให้เขาดีเลยนะครับก็จะเป็นทางด้าน เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่เนี่ยที่ใครไม่มีตัว buff วิ่งเนี่ยตัวนี้ใช้ได้เพราะว่าเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่190แบบวิ่งปับปับปับอะแบบเกมพัดพายุมาใช่ป่ะเราพัดกลับตัวเดียว buff กองทัพเราอะปึ้งนะฮะ <laughs> วิ่งเข้าไปชนนะอันนี้ก็สนุกดีเหมือนกันแล้วผมใส่ ปืนธนูคริสต์มาสนะครับบวกความเร็วตรงนี้ไปอีกก็เลยแบบ เร็วแบบจรวดอะเรียกได้ว่าจรวดเลยนะครับส่วน damage skill แรกผมเฉยๆนะมันคือถามว่ามันแรงไหม3,600มันก็แรงนะถ้าเราไปตีแบบพวกธาตุไฟอ่ะไอธาตุที่เราชนะแต่พอเราไปเจอไม้เก่งๆนะฮะหรือว่าเจอธาตุน้ำที่มันเก่งๆด้วยกันอย่างเงี้ยอย่างฟิตอย่างเงี้ยไม่ไหว นะฮะเลมก็ไม่ไหวนะฮะไปเดี๋ยวหาว่าผมโม้เดี๋ยวผมพาไปเจอนะครับกับตัว ฟิตนะฮะอันนี้คือให้ดูกันผมตั้งทีมไปแล้วนะครับก็เกียร์ฟรีอ่ะนะครับเป็นเกียร์ฟรีเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่อันนี้ตั้งไว้นะครับเดี๋ยวจะมาทดสอบให้ดูอันนี้เป็น ID ที่ผมปั้นฟิต9ดาว max ID คาราเมลนะครับเล่นคู่กับตัวเลม9ดาว max นะฮะเดี๋ยวพาไปดูสายว่องไวเหมือนกันนะฮะคล้ายๆกันเลยฟิตกับเลมอ่ะนะครับเดี๋ยวผมพามาดูว่าผลปรากฏการณ์จะเป็นยังไง เดือนนี้นะครับเป็นเดือนของยามาโตะมี buff ปล่อยตัวไวนะครับแล้วก็มีทางด้าน ลดแร่อีกนะครับซึ่ง ในการทำ combo 5 วิมันต้องดีกว่าฟิตถูกไหมมันปล่อยตัวได้รวดเร็วมากจริงๆนะฮะเดี๋ยวดู นะครับ นี่ฮะเจอกับฟิต9ดาว max นะฮะสิ่งที่ผมเห็นแบบ คือ ผมท้ออยู่เหมือนกันนะถ้าพูดถึงอ่ะ <laughs> ก็ให้ทุกคนเห็นภาพกันแล้วกันนะฮะว่าประมาณไหนนะฮะประมาณไหนก็ให้เห็นกันนะครับว่าความแตกต่างมันเป็นประมาณไหนนะฮะซึ่งก็เดี๋ยวจะมีคนบอกว่าเอ้ย โอ้พี่ทำไมแบบ คือ พี่เกียร์ไม่พอไงเกียร์มันไม่แน่นพอนะครับผมก็ต้องบอกตามตรงว่าการที่ผมจะปั้น Ranger 9ดาว max 1ตัวเนี่ยคือถ้าผมต้องมานั่งหาเกียร์ที่มันแน่นจริงๆเนี่ยแล้วเพื่อให้มันเก่งขึ้นมาไม่ได้แบบระดับที่แบบว่ามันเป็นระดับเวอร์อะใช่ไหมคือในมุมผมการที่เราปั้นตัวเก่ง1ตัวเนี่ยมันควรเก่งนะครับแล้วเรามีเกียร์3ชิ้นเนี่ย8ดาว3ชิ้นที่มันดีใส่เข้าไปอีกมันกลายเป็น god ไปเลยอ่ะอันนั้นเนี่ยคือคุ้มสำหรับผมแต่ตัวเนี้ยคือมันต้องการเกียร์ที่มันแบบ8ดาว3ชิ้นเนี่ยหลบต้าน100เลือดนะครับซึ่งมันเวอร์เกินไปอ่ะแล้วมันอาจจะไม่ได้เก่งเท่ากับตัว god ที่ผมคาดไว้อ่ะทุกคน get ไหม get ที่ผมอธิบายไหมมันก็เลยมองว่าเอ้ยแค่9ดาว max เกียร์ประมาณเนี้ยผมว่ามันไม่ได้แย่นะก็จะมีแบบเนี่ย โดนแน่นอนนะฮะมีเนี่ยปล่อยตัวผมชอบเล่นปล่อยตัวอยู่แล้วเนี่ยมีต้านมีผมอาจจะมีแบบต้าน100หลบ100ไม่เยอะอาจจะเลือดไม่เยอะแต่แค่นี้มันก็แบบเป็นพื้นฐานอะให้เราทดสอบได้แล้วอะว่ามันเก่งไม่เก่งอะในร่าง9ดาว max อะทุกคนดูดิมันแบบ ผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่น่าคุ้มเท่าไหร่นะฮะที่จะปั้น9ดาว max เป็นตัวแรกของทีมนะครับย้ำนะเพราะว่า ID เนี่ยผมปั้น อายามาโตะ9ดาว max เป็นตัวแรกของทีมนะฮะก็ต้องมีคนถามว่าเอาแล้วพี่ปั้นทำไมอะใครพี่ปั้นล่ะถูกไหมตัวไม่เก่งก็อย่างที่ผมบอกว่าผมปั้นมาเพื่อทดสอบให้ทุกคนดูแล้วก็ใครที่ดูคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ว่าเอ้ย ควรเปิดหายามาโตะดีไหมควรปั้นดีไหมนะครับควรที่จะ ยอมทุ่มนะฮะบาง มีคนแบบเอ้ยผมไม่ได้ยามาโตะนะครับตัวมันอาจจะเก่งอนาคตก็ได้ก็ลองดูนะครับว่าอนาคตมันจะเก่งหรือเปล่านะครับแค่นี้ก็น่าจะรู้กันแล้วนะก็ให้ไปเทียบกันนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับยามาโตะนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมทดสอบแค่นี้พอนะครับไม่อยากไปทดสอบกับ ID หลักนะเดี๋ยวคนจะบอกว่าโอ้โหเรื่องเกียร์ ID หลักเกียร์มันแน่นไงก็เลยแบบทดสอบไม่ได้นะครับแต่คือ การที่ผมต้องการตัวแบกหนึ่งตัวเนี่ยผมไม่ต้องการที่มันเป็นต้องมีเกียร์เวอร์วังขนาดนั้นนะเนาะเราแบบมีเกียร์ประมาณนึงมันก็ควรแบบเทพแล้วอะเล่นใน PVP ได้นะฮะส่วนในเรื่องแบบการไต่ PVP สำหรับตัวยามาโตะผมเฉยๆนะคือถามว่ามันไต่ได้ไหมมันก็ไต่ได้แต่มันไม่ถือว่าเป็นตัวแบกอะมันเป็นตัวเสริมทีมนะครับเหมือนกับที่ท็อปตำนานเขาใช้กันเลยตัวยามาโตะอะอย่าง ID หลักผมมาทดสอบอยู่ นะID หลักผมยามาโตะทดสอบอยู่นะครับก็คือผมรู้สึกนะว่าใส่ยามาโตะเนี่ยทีมผมอะชนะง่ายขึ้นนะครับแต่มันเป็นทางเสริมมันไม่ใช่ทางแบกนะฮะไม่ว่าจะเป็นความสามารถหยุด5วินาที บวกกับ ที่มันมีเพิ่มนะครับเขาเรียกอะไรนะเพิ่มอัตราการ แม่นยำของทักษะตรงนั้นนะผมว่าน่าจะมีส่วนช่วยนะฮะเดี๋ยวผมหาให้ดูก่อนนะครับผมเห็นอยู่ว่าท็อปตำนานเขาเอาตั้งในทีมป้องกันอยู่นะครับซึ่งแบบ ทุกคนลองคิดเดี๋ยวว่าเอ้ยเราจะปั้นตัวละครนี้เราต้องมีเกียร์ขนาดนี้เลยเหรอเพื่อที่จะแบบให้ตัวมันเก่งอ่ะซึ่งถ้าตัวมันเก่งจริงอ่ะมันปั้น9ดาว max มีโดนแน่นอนอ่ะอย่างบาวร็อกอย่างเงี้ย ปั้น9ดาว max มีโดนแน่นอน1ชิ้นช่องกลางช่องท้ายไม่จำเป็นต้องแน่นก็เล่นได้แล้วผมอยากได้ตัวละครแบบนั้นซึ่งยามาโตะไม่ใช่แบบนั้นสำหรับผมผมก็จะบอกไปประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ดูคลิปนี้ก็โหนี่เอาฟิตมาใช้แทนเลย <laughs> ใครที่ดูคลิปนี้ก็ลองคิดดูนะฮะลองว่าเอ้ยตัวนี้มันน่าหาไหมเราควรที่จะต้องเติมเพิ่มไหมนะฮะแต่ผมก็จะไม่พูดถึงแบบว่าเอ้ย คนที่แบบชอบตัวละครยามาโตะจริงๆเป็น FC ยามาโตะจริงๆนะฮะ ตัวละครเขาเท่จริงๆอันนั้นผมก็จะไม่พูดนะฮะก็แล้วแต่นะครับอันนั้นเราสามารถเปิดหาได้เลยแต่ผมเนี่ย เล่นตามความเก่งของ LINE Rangers นะก็คือ Ranger ตัวไหนเก่งเข้าทีมได้ผมก็มาเล่นนะฮะซึ่งตอนนี้หาไม่เจอเลยครับยามาโตะผมเห็นอยู่นะครับประมาณวีคที่แล้วอ่ะที่มีเอาเข้าทีมป้องกันน่ะนะฮะ เห็นอยู่เหมือนกันแต่ตอนนี้ก็ น่าจะมีแต่ตัวไทจิแล้วมั้งนะครับไม่รู้เหมือนกันหลังจากที่ผมเนี่ยหามาค่อนข้างนานเนาะก็เจอแล้วนะครับพอดีทีมป้องกันเนี่ยผมเห็นยามาโตะถอดออกไปหมดแล้วจะเห็นแต่ไทจินะครับก็ นี่เลยครับยามาโตะนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกนะผมต้องการตัวละครคล้ายๆบาวร็อกก็คือปั้น9ดาว max นะครับบวกกับมีพวกโดนแน่นอน1ชิ้นเนี่ยเขาเล่นได้แหละเป็นตัว damage ที่โหดนะฮะปล่อยมาเยอะๆเก่งนะครับไม่จำเป็นต้องจะใช้7ดาว8ดาวอะไรเงี้ยขนาดนั้นเพราะผมมองว่า ID แบบประมาณนั้นเนี่ยคือเราไม่ใช่สายเติมหนักอะเราเป็นสายแบบ เติมก็ ตามงบอย่างผมเป็นสายเติมตามงบ บาง ID ก็เป็นสายฟรี ซึ่งมันไม่มีโอกาสที่จะมีเกียร์เยอะอย่างแบบ top ตำนานแบบนี้อยู่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าตัวยามาโตะเนี่ยไม่ใช่ key หลักนะครับสำหรับการขึ้น9ดาว max นะ เป็นตัวแรกของทีม อันนี้พูดไว้ก่อนนะ ถ้าใครจะไปทำตัวเสริมตัวรองอันนี้ผมไม่ว่าแต่ตัวแรกของทีมไม่คุ้มไปปั้นตัว damage โหดๆบาวร็อกหรือว่าตัวอื่นดีกว่าเมกูมินอย่างเงี้ยนะฮะ ตัวลูเดียสอย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะดีกว่านะครับการขึ้น9ดาว max เพราะฉะนั้นไม่คุ้มสักเท่าไหร่นะฮะในการปั้นยามาโตะ9ดาว max ตัวแรกนะครับ ส่วนต่อมานะครับก็คือ เรื่องนะครับว่าเอ้ยถ้าผมเปิดได้ยามาโตะมาเนี่ยผมควรจะปั้นแบบไหนนะฮะคือเบื้องต้นเนี่ยถ้าเป็น ID ใหม่ๆเลยเนี่ย ก็ปั้นเล่นตามที่มีไปก่อนนะฮะเดี๋ยวผมเปิด ID ที่ผมเพิ่งเล่นให้ดูเดี๋ยวมาคุยกันนะฮะส่วนใครนะครับที่เป็น ID อย่างผมเอาตัว ID ผมเลยนะใครที่เป็นอย่าง ID ผมเนี่ยก็เล่น9ดาว160 ไปเลยนะครับยามาโตะเนี่ยนะ เล่น9ดาว160 ไปเลยนะครับแล้วก็เอาให้ได้หยุด5วินาทีนะครับถ้าอยากจะเล่นนะแต่ถ้า ID เอ้ย ID ผมมีฟิตอยู่แล้วนะครับแล้วผมแบบ จำเป็นต้องหายามาโตะไหมผมบอกเลยไม่จำเป็นเล่นฟิตไปเลยนะครับเพราะว่าฟิตเนี่ย hyper max ก็พอหยุดความสามารถหยุด5วินาทีเนี่ยอยู่ที่ความสามารถ hyper ซึ่งอันเนี้ยต้องขึ้น9ดาวแล้ว9ดาวถ้าเราไม่มีเกียร์ support อย่างเงี้ยมันจะลำบากในเรื่องแรกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับไปเดี๋ยวไป ID ใหม่กันนะฮะมาทางด้าน ID ใหม่กันบ้างนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเอ้ยทำไมเอ้ยพี่บอกยามาโตะไม่เก่งนะฮะทำไม ID ใหม่พี่ปั้นยามาโตะเป็น max ตัวแรก ทำไมไม่ปั้นไทจิ max ตัวแรกล่ะในเมื่อยามาโตะไม่เก่งนะฮะก็ต้องบอกตามตรงเลยว่าที่ผมปั้นตัวยามาโตะ max ตัวแรกหนึ่งก็คือ ผมอยากได้ตัว damage นะครับผมยังไม่อยากได้ตัวแท้งมานำต้นแล้วผมเห็น collabo เนี่ย ตัว damage นำมันคือ ยามาโตะนะครับผมไม่อยากเอาแท้งเยอะๆผมต้องการตัว damage ไว้เคลียร์พวก stage ยากPVP stage พิเศษหรือว่าโหมดต่างๆผมเลยปั้นตัวยามาโตะขึ้นมาก่อน และอีกหนึ่งเหตุผลที่ผมปั้นขึ้นมาก่อนก็คือยามาโตะเป็นน้ำน้ำชนะไฟเพราะฉะนั้นเนี่ยใน PVP เนี่ยผมบอกเลยว่า week เนี่ยผมรียังไงผมก็เจอตัวละครอย่างไทจิแน่นอนนะครับถ้าผมเล่น ID ใหม่อ่ะแล้วผมไปเจอแบบ คนที่เล่น ID ใหม่เหมือนกันเนี่ยเขาก็จะปั้นตัวไทจิ max ตัวแรกถูกไหมแต่ผมมียามาโตะนะครับสิ่งที่มันต่างก็คือผมสามารถเอายามาโตะเนี่ยไปชนะไทจิได้ผมก็เลยต้องปั้นไอยามาโตะเนี่ย max ตัวแรกแล้วค่อยตามด้วยไทจินะครับเดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะครับเนี่ย อันนี้คือเหตุผลนะฮะที่คนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยตัวไม่เก่งแล้วทำไมผมถึงแบบต้องปั้นนะครับเขามาเป็น max ตัวแรกนะฮะอันนี้ก็คือเหตุผลเพื่อทำให้ PVP ผมเนี่ยดันลีกง่ายขึ้นนะฮะอันนี้คือให้ดูทุกคนลองสังเกตตัวไทจินะอ่ะยามาโตะผมจะจัดการได้อยู่นะครับ ให้ดูนะครับอ่ะ นี่ฮะจะยิงไปโหมีตัวบินนะขออภัยนะครับ นี่เห็นไหมเนี่ยจะตีนะครับไทจิตายอยู่นะครับแต่อาจจะดันลำบากหน่อยนะเพราะว่าไทจิเขาเป็นตัวแทงที่อึดจริงๆแต่ถ้าเทียบในมุมเนี่ยได้ครับ สามารถตีไทจิตายอันนี้ก็คือหนึ่งเหตุผลที่ผมปั้นนะครับตัวยามาโตะขึ้นมาก่อนเพื่อมาจัดการไทจินี่แหละอ่ะประมาณเนี้ยเห็นไหมก็คือ อย่างที่ผมบอกนะว่า ความสามารถ hyper อ่ะมันผมว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะฮะถ้าเทียบกับไทจิเนี่ยไทจิจะดูดีกว่าไทจิเขาแบบ stun อะไหวพริบแบบยกแผงอะผมเคยทำคลิปไปแล้วเนาะเดี๋ยวค่อยพูดอีกทีหนึ่งสำหรับตัวไทจิก็เลยจะมองว่าเอ้ย มันเฉยๆอะคืออยากเล่นจริงๆอะแล้วต้องขึ้น9ดาวซึ่งปัญหาที่เจออะ ID ใหม่ๆเนี่ย ไม่มีวัตถุดิบในการขึ้น9ดาวหรอกครับเนี่ยผมยังไม่มีเลย ก็คือเต็มที่เล่นได้แค่ Hyper Max นะครับมันก็เลยจะดูไม่ค่อยแบบ มีประโยชน์เท่าไหร่นะสำหรับตัวยามาโตะนะประมาณนี้นะครับสำหรับยามาโตะแต่ก็ต้องพูดเลยนะครับว่าข้อดีเขาก็มีอ่ะก็คือเขามี buff วิ่งนะครับแล้วก็เป็นตัว damage ธาตุน้ำอย่าง ID ใหม่แบบผมก็ไม่มีทางเลือกใช่ไหมผมเริ่มเล่นใหม่เดือนนี้ยังไงผมก็ต้องหาคู่เทพเดือนนี้ยามาโตะกับไทจิเพราะว่าผมไม่มีตัวละครเล่น มันไม่มีตัวละครดีกว่านี้นะครับเพราะว่าเรามาเริ่มเล่นเดือนนี้ผมก็ต้องใช้เดือนนี้นะครับบวกกับ มันก็เป็นตัว buff วิ่งนะครับถ้าใครมาไม่ทันฟิตนะฮะก็หาตัวนี้ได้นะครับก็ถือว่ามันคล้ายๆฟิตเหมือนกันเป็นตัว buff วิ่งได้แต่ฟิตเนี่ยเรื่อง damage เรื่องการเล่นเนี่ยจะดีกว่าฟิตเขาจะมี damage ผลักนะฮะผลักคล้ายๆเรมนะฮะแล้วก็จะมี buff วิ่งติดมาด้วยส่วนอันนี้จะเป็นคล้ายๆแบบ damage ใบซึ่งผมเฉยๆความสามารถ hyper ก็เฉยๆนะครับแล้วถ้าเทียบฟิตกับยามาโตะ ID ใหม่เนี่ยฟิตดีกว่า เพราะว่า หยุด5วินาทีอยู่ในความสามารถ hyper ไม่ต้องมานั่งเครียดว่าโอ้โห ID ใหม่จะหาวัตถุดิบไหนขึ้น9ดาวและขึ้น9ดาว ID ใหม่แล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะได้หยุด5วิหรือเปล่าอีก ไม่มีตัว reset skill อีกอันนี้มันก็จะเป็นข้อเสียไปนะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครยามาโตะนะฮะ คิดว่าในคลิปนี้หลายคนน่าจะตัดสินใจถูกกันนะว่า อยากมีในทีมหรือเปล่าอยากเปิดหาไหมนะครับหรือว่า เราอยากได้ตัวละครนี้หรือเปล่าเราน่าจะคิดออกแล้วมันเก่งไม่เก่งนะฮะในมุมนี้นะครับก็ณตอนนี้ผมขอบอกก่อนนะเกมยังไม่ได้มีการ buff อะไรถ้าเกิดอนาคตเกมมีการ buff มันอาจจะเป็นที่ต้องการสำหรับหลายๆคนก็ได้แต่อันนั้นผมไม่รู้นี่ผ่านมากลางเดือนแล้วอ่ะจะสิ้นจะปลายเดือนแล้วไม่รู้จะ buff หรือเปล่าอันนี้ต้องรอลุ้นกันอีกทีนึงไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ